พระอภิธรรมปิฎกเล่มหนึ่ง ภาคที่หนึ่งธรรมสังคณี และอรรถกถา นิทานกถา สุมนคถาที่สี่ เมื่อพระมังคลพุทธเจ้าปรินิพพาน ทำให้หมื่นโลกธาตุมืดอย่างนี้แล้ว ต่อจากนั้นมา พระศาสดาทรงพระนามว่าสุมนะ ก็ทรงอุบัติขึ้น สาวกสันนิบาตของพระพุทธเจ้าแม้นั้น ก็มี3 ครั้ง สันนิบาตครั้งแรกมีภิกษุแสนโกฏ ครั้งที่สองมีภิกษุประมาณ 90,000 โกฏ ครั้งที่สาม 80,000 โกฏ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นนาคราช นามว่าอตุละ มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงอุบัติแล้ว จึงพาหมู่ญาติออกจากนาคพิภพ มาประโคมดนตรี ทิพย์ เพื่อบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า มีภิกษุประมาณแสนโกฏเป็นบริวาร ได้ถวายมหาทานแล้วถวายผ้าคู่หนึ่ง แต่ละองค์แล้วตั้งอยู่ในสรณะทั้งหลาย พระศาสดาสุมาณะนั้นได้พยากรณ์พระโพธิสัตว์ว่า ในอนาคตกาล อตุล นาคราชนี้จักเป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้าสุมาณะนั้นชื่อว่า เมขลา พระบิดาเป็นพระราชา พระนามว่าสุทัตตะ พระมารดาพระนามว่าสิริมา พระสรณเถระและพระภาวิตัตตะเถระเป็นคู่อัครสาวก ภิกษุอุปัฏฐากชื่อว่าอุเทนเถระ พระโสนาเถรี และพระอุปัส โสนาเถรี เป็นคู่อัครสาวิกา ไม้กากระทิงเป็นไม้ตรัสรู้ มีพระ สรีระ กายสูง90 ศอก พระชนมายุ ของพระองค์ประมาณ 90,000 ปีแล จบสุมนคาถา นิทานคาถาเรวตะที่ห้า ในการต่อจากพระสุมณพุทธเจ้านั้นมา พระศาสดาทรงพระนามว่าเรวตะ ก็ทรงอุบัติขึ้น สาวกสันนิบาต ของพระเรวตะพุทธเจ้านั้นก็มี3 ครั้ง ในสันนิบาตครั้งแรกนับจำนวนไม่ถ้วน ครั้งที่สองมีภิกษุ100,000 โกฏ ในครั้งที่สามก็เหมือนกัน ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ เป็นพราหมณ์นามว่าอติเทพ สดับฟังพระธรรมเทศนา แล้วตั้งอยู่ในสรณะทั้งหลาย ประนมอัญชลีไว้เหนือเศียรเกล้า กล่าวสรรเสริญการละกิเลสของพระศาสดาพระองค์นั้นแล้ว ได้บูชาด้วยผ้าห่ม พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้นั้นก็ทรงพยากรณ์พระโพธิสัตว์ว่า จักเป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ ก็พระ ผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าเรวตะพระองค์นั้น มีพระนครชื่อว่าสุธัญยวดี พระบิดาเป็นกษัตริย์ ทรงพระนามว่า วิปุละ พระมารดาพระนามว่าวิปุลา พระวรุณเถระและ พรหม เทวเถระเป็นคู่พระ อัครสาวก พุทธอุปถากชื่อว่าสัมภวะ พระภัททาเถรี และพระสุภัททาเถรี เป็นพระอัครสาวิกา ไม้กากระทิงเป็นไม้ตรัสรู้ พระองค์มีพระสรีระสูง80 ศอก มีพระชนมายุ 60,000 พรรษา แล จบ เรวตกถา นิทานคาถา โสภิตกถาที่ 6 ในการต่อจากพระเรวตะพุทธเจ้านั้น พระศาสดาทรงพระนามว่าโสภิตะ ได้ทรงอุบัติขึ้น แม้สาวกสันนิบาตของพระองค์ก็มี3 ครั้ง สันนิบาตครั้งแรกมีภิกษุ100 โกฏ ครั้งที่สองมีภิกษุ90 โกฏ ครั้งที่สามมีภิกษุ80 โกฏ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นพราหมณ์นามว่าอชิตะ สดับพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้วตั้งอยู่ในสรณะทั้งหลาย ได้ถวายมหาทานแก่หมู่ภิกษุ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แม้พระโสภิตะพุทธเจ้าก็ทรงพระพยากรณ์พระโพธิสัตว์ว่าจักเป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ ก็พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าโสภิตะนั้น มีชื่อว่าสุธรรมะ พระบิดาเป็นพระราชา พระนามว่าสุธรรมา พระมารดาพระนามว่าสุธรรมา พระอัสมเถระและพระสุเนธเถระ เป็นคู่พระอัครสาวก พุทธุปถากชื่อว่าอโนมะ พระนกุลาเถรีและพระสุชาดาเถรีเป็นคู่พระอัครสาวิกา ไม้กากระทิงเป็นไม้ตรัสรู้ พระองค์มีพระสรีระสูง58 ศอก มีพระชนมายุ 90,000 พรรษาแล จบโสภิตกถา นิทานคาถาอโนมทัสสีคาถาที่ 7 อโนมทัสสีในการต่อจากพระโสภิตพุทธเจ้าล่วงไปหนึ่งอสงไขย ในกัปหนึ่งมีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น3 พระองค์ คือพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า พระปทุมพุทธเจ้า พระนารทพุทธเจ้า ก็ศาสดาของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสี มีสาวกสันนิบาต3 ครั้ง ในครั้งแรกมีภิกษุ800,000 ครั้งที่สองมีภิกษุ700,000 ครั้งที่สามมีภิกษุ600,000 มาประชุมกัน ในการนั้นพระโพธิสัตว์เป็นเสนาบดียักษ์ตนหนึ่ง มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก เป็นใหญ่กว่ายักษ์หลายแสนโกฏเสนาบดียักษ์นั้น ฟังว่าพระพุทธเจ้าทรงอุบัติแล้ว ได้มาถวายมหาทาน แก่หมู่ภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แม้พระศาสดาก็ได้พยากรณ์ยักษ์นั้นว่า อนาคตการ จักเป็นพระพุทธเจ้าดังนี้ ก็พระนครของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น นามว่าจันทวดี พระบิดาเป็นพระราชาพระนามว่ายัสวา พระมารดาพระนามว่ายโสธรา พระนิสภเถระและพระอโนมเถระเป็นคู่ พระอัครสาวกพุทธุปถากชื่อว่าวรุณะพระสุนทรี เถรีและพระสุมนาเถรีเป็นคู่อัครสาวิกา ต้นไม้ รักฟ้าเป็นต้นไม้ตรัสรู้ พระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าสูง58 ศอก มีพระชนมายุแสนปีแล จบอโนมัทสี นิทานคาถาปทุมกถาที่8ในการต่อจากพระอโนมัทสีพุทธเจ้านั้น พระศาสดา พระนามว่าปทุมะก็ทรงอุบัติขึ้น แม้สาวกสันนิบาตของพระองค์ก็มี3 ครั้ง ครั้งแรกมีภิกษุ100,000 โกฏครั้งที่สองมีภิกษุ300,000 รูป ครั้งที่สามมีภิกษุอาศัยอยู่ป่าชัดมหาวันในป่าเปลี่ยวมาประชุม200,000 รูป ครั้งนั้น พระตถาคตประทับอยู่ในป่าชัดนั้นนั่นแหละ พระโพธิสัตว์เป็นพญาสีหะ ได้เห็นพระศาสดาผู้เข้านิโรธสมาบัติแล้วมีจิตเลื่อมใสหมอบลงจบ ไหว้กระทำประทักษิณมีปิติโสมนัสเกิดแล้ว บรรลือสีหนาฏ3 ครั้งไม่ละเว้นปีติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ไม่ออกไปหาอาหาร เพราะความสุขอันเกิดแต่ปีตินั่นแหละ ได้ทำการและชีวิต สละชีวิต เข้าไปยืนเฝ้าอยู่7 วัน ขั้นล่วงไป7 วัน พระศาสดาทรงออกจากนิโรธแล้วทอดพระเนตรเห็นพญาสีหะ แล้วทรงดำริว่าสีหะนี้ ยังจิตให้เลื่อมใสแม้ในหมู่ภิกษุแล้วจักจบ สงฆ์ขอสงฆ์จงมาดังนี้ ภิกษุทั้งหลายมาแล้วในขณะนั้นทีเดียวพญาสีหะ ก็ยังจิตให้เลื่อมใสในสงฆ์พระศาสดาทรงตรวจดูภูมิธรรมอันมีในใจของพญาสีหะ จึง